จ้ะทุกคนจ๋าแม่ตู้กำลังสิกินข้าวเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อส่วนนี้กะที่ผัดไว้งวดก่อนนะคะส่วนนี้ไข่ลูกเขยผักซี่สมมุติว่าใส่แล้วนะคะ นี่ ข้าว นี่จ้ะโอ้ยหอมห่วยๆเลยบ่นี่ ป้าป้ามากินข้าวกันไข่ลูกเขยแม่ตู้จะโรยหอมนะคะทุกคน หอมทอดสำเร็จรูป นี่ ให้นึกถึงอารมณ์ไอ้ ไอ้อิหยังล่ะ หอยนางรมนั่นแหม <laughs> แม่ตู้ว่า มากินหอยนางรมโอเคจ้ะทุกคนมา เนาะก่อนสิเบิ่งหาเบิ่งข้าวเบิ่งหาแม่ตู้ กะแม่ตู้อะ ไปหาหมอมาทุกคนแม่ตู้บ่ทันเซาดอก ก็มื้อนี้ก็ฉีดยาเข้าเส้นเส้นทางหลัง เพิ่น หมอเพิ่น เอาเราเข้าไปเอ็กซเรย์นอนคว่ำลงเพิ่นก็ส่องทางหลัง แล้วเพิ่นก็ฉีดตามจุดที่เพิ่น mark ไว้อารมณ์เนี่ยทุกคน ซึ่ง ตอนฉีดมันก็ปวด ปวดนึบๆนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ด เนาะ มันมันเป็นหลายแล้วน่ะทุกคนเป็นหลายแล้วก็เลย ก็ต้องรักษากันไปล่ะก็คือว่าเนาะก็แม่นอยู่ดอกตายพี่ดีกว่าตายจ่อย เอ่อ ตายแล้วก็บ่เอานำบ่เอาไปนำจักบาทแต่ว่า ให้เฮาดำรงชีวิตอยู่เฮาก็ต้องกินต้องใช้เนาะ หาใส่ปาก ก็เฮ็ดกันไป มา บ่เบิ่งเบิ่งหน้าแม่ตู้ดอกเบิ่งข้าวเป็นมาบัดนี้ นี่ ห่วยเจ้าที่มาหลายแล้ว นี่จ้ะ อู้นี่ อันนี้ผัดที่ว่าแอนที่ว่าผัดมื้อวานนี่เนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นมื้อวานดอกมื้อก่อนนี่ล่ะ แม่ตู้ก็เอามาใส่ เอาใส่ตู้เย็นไว้ ยามจะกินเอามาอุ่น แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ อืม คันเฮ็ดหม้อใหญ่ก็ อยู่ได้โดน พริกไทยนี่บ่ได้เสียเด้อค่ะทุกคน อยู่ในตู้เย็นโดน แต่ก็บ่เผ็ดแรงเพราะมันอ่อนอยู่ ถ้าเป็นอันแก่เนี่ยโอ้โหหูตู อันนี้กินได้อยู่ แม่ตู้ชอบกินแบบเนี้ย หรือบ่ก็ป่นกับแจ่วไปแล้ว ตามจริงกินได้ทุกอย่างอ่ะ อันนี้พริกชี้ฟ้า ก็บ่เผ็ดแรงกินได้ ให้แบบข้นๆไปเลย ลูกชิ้นปลาหมึกพะนะ อ่ะหมึกกับหมึกน้ำเพิ่น อืม แปลกบ่ทุกคน แม่ตู้เนี่ย พยายามสิเฮ็ดลูกชิ้นให้พ่อตู้เลากิน เลาบ่กินแหม เลาบ่กินลูกชิ้น ลูกชิ้นหยังก็อย่า แต่ก็เข้าใจเลาเนาะ แต่เราบ่มักเรายังบ่กิน กินอยู่ทางนอก กินอยู่เถียงนาเนี่ย ได้ยินเสียงอันนี้พร้อม เสียงรถเสียงราเนาะ อากาศร้อนทุกคน มื้อนี้ถือว่าแม่ตู้ฉีดยาใส่หลังมาก็บ่ทันได้เซาดีดอก ก็มาแต่โรงบาลก็มาเฮ็ดแนวกิน ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกว่า ไข่ก็ต้มไว้แล้ว มาเฮ็ดน้ำมันราดจบ ถ้าได้โหระพาสุดยอด <coughs> ก็ใช่ อืม มาบัดนี้ กินไข่ลูกเขย บ่ได้ผ่า เอามันแข็งๆนี่ล่ะ ไข่น้ำราดไข่ลูกเขยของแม่ตู้นี่ เบาหวานสะดุ้งเลยนะคะบ่ต้องห่วง ถ้าแม่ตู้เฮ็ดให้กินนี่หวานก็หวานจัดไปเลย อืม เอามันเข้มข้น นี่หอมแดง หอมแดงเจียวเองนะ สิเอาไปเฮ็ดน้ำมันนะ บัดนี้ก็ยังบ่แจบใจเพิ่นก็ไปเอาหอมที่ หอมที่ทอดสดๆ เอ้ย หอมที่ทอดในถุงเอามาราด อืม ลูกน้องหลายไปมั้ง แม่ตู้ก็นั่งอยู่ท่ามกลาง ท่ามกลางมดแมลงมะเขือเทศ เดี๋ยวถ่ายคลิปแม่ตู้สิให้เบิ่งมะเขือเทศพ่อตู้ มะเขือเทศเชอรี่ออกดีดี อืม ไปตาย อืม เสียงน้องหมา น้องหมาวอกวอกเลย น้องหมาวอกวอกเลย กินไปเนาะทุกคน ซ้ำตาย กินรส ตายพี่ดีกว่าตายจอย เบิ่งทรงแม่ตู้เนี่ย ต้องตายพี่แน่นอน คือสิบ่ได้จอยตาย <laughs> มาเด้อ ที่แม่ตู้เอาเครื่องแกงมาใส่ เครื่องแกงเผ็ดกับเครื่องแกงเอ่อ แกงปลา ก็สิได้รสชาติใหม่เข้มข้นขึ้นนะคะทุกคน แม่ตู้หยุดงานรวมสองอาทิตย์ <coughs> จักหน่อยคนไทยเพิ่นมากอะ คุณแม่คะ ผัดกะเพราให้หนูหน่อยโอ้ย พอดีเขาแล่นเขาโรงพยาบาลออกเป็นว่าเด่น พอดีแม่ตู้ออกมาเขาแวะช็อปกันแวะร้าน มาฮอดคุณแม่คะ ทั้งทางไทยทั้งลาวเพิ่นมากันหลายคน คุณแม่คะมีอันอันนู้นอันนี้บ่ นางนั่นก็คุณแม่คะหนูจะกินผัดกะเพราโอ้ยอันก่อนท้องเอ้ยแม่บ่สำบายเด้อลูกเอ้ยว่า แม่ของก็ออกมาจากโรงพยาบาล ก็เลยแนะนำเพิ่นไปเอาข้าวไปหุงไปลูกไปว่ะ ข้าวไปหุงซื้อมาม่าไปซื้อปลากระป๋องไปจั่งซี้นะพอได้กินไปก่อนเพราะว่าคนเราเคยกินข้าวเนาะทุกคนเนาะถึงสิถึงสิกินแนวอื่นที่อิ่มมาแล้วอาหารฝรั่งอะถึงจะอิ่มมาแล้วถามว่ามันคือของเราบ่สำหรับแม่ตู้บ่คือค่ะทุกคน กินอยู่ร้านแล้วก็มากินอีก สมมุติกินสลัดอยู่ร้านอาหารแม่ตู้ก็จะมากินอยู่นี่อีกน่ะทุกคน มันบ่อยู่ท้องมันบ่อิ่ม อืม โอเคเว้าหลายใหญ่ห่าง เว้าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยว ขอตัวไปก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ตู้สิเอานั้นมาให้เบิ่ง บักเขือเทศพ่อตู้พื้นที่เฮาหน่อยก็จริงนะคะทุกคน แต่ว่า แม่ตู้เนี่ย ปลูกให้ใช้ใช้พื้นที่แบบสูงสุดน่ะ เท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ปลูกบักแรดิชพู้นอะหยะบักหัวผักกาด บักแรดิชสีชมพูแหม ได้กินเด้ บ่แม่นว่าธรรมดา <laughs> ปลูกใส่กระถางนี่แหละ เฮ็ดจั่งใดเนาะที่เฮามันน้อยก็ปลูกไปเลย โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้ เซากินข้าวก่อนเดี๋ยวกะแม่ตู้สิให้ไปเบิ่งบักเขือเทศพ่อตู้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะทุกคนบักเขือ อันนี้หน่วยใหญ่นะคะ ทุกคนหน่วยใหญ่ นี่ก็หน่วยใหญ่จ้ะทุกคนนี่หน่วยใหญ่ส่วนมื้อนี้ก็เป็นบักเขือเชอรี่นะคะ ทุกคนบักเขือเชอรี่ มองพูน ดกดกพอได้อยู่เด้ทุกคน พอได้อยู่พอได้กินนำเหล้าอยู่ เดี๋ยวหน่วยน้อยๆหน่วยน้อยๆเล็กๆอันนี้ก็หน่วยหน่วยเดียวนี่ พอได้กินนำเพิ่นอยู่จ้ะ แม่ตู้กะ กะประทับจืดเนาะมันไปเก็บบ่ได้อยู่พุ่น นี่ปลูกมันเทิงหลังคานี่ล่ะเฮามันทีหน่อย ปลูกไปเลย นี่ล่ะจ้ะทุกคน สวนบักเขือพ่อตู้แน่หลุดซ้ำนี่ หลุดซ้ำเมื่อมันหลุดมาแล้วก็ จะกินนะคะ สมมุติว่าล้างแล้วยาอนามัยจัดหลายตายไว มันหวานเด้ทุกคนเฮาปลูกบีโอคือว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่เปลือกไข่ก็คือว่าบ่ได้ใส่พวกสารเคมีอิหยังต่างๆน่ะ แซ่บหลาย